วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เทคนิคการทอดกุนเชียงยังไงให้อร่อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับท่านอาจจะได้กินกุนเชียงดิบโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ กุนเชียงส่วนมากจะเป็นหนังเทียมนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่ไส้หมูเหมือนสมัยโบราณนะครับ กุนเชียงนะครับ ถ้าเราเอาไปทอดในน้ำมันเลยนะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่สุกนะครับ เพราะว่ากุนเชียงเขาจะอัดมาแน่นนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆ ในการทอดกุนเชียงให้อร่อย มาดูกันเลยครับ ตั้งน้ำร้อนขึ้นนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ จากนั้นก็เอากุนเชียงลงเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ไฟร้อนนะครับนะครับ จะทำให้กุนเชียงสุกอยู่ในน้ำเลยนะครับ การทอดก็คือการทำให้สีสันน่าทานเท่านั้นครับต้มจนกว่าหนังของไส้เทียมนะครับ เป็นสีขาวขุ่น หนังเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ จากใสจะเป็นขาวนะครับ ให้เขาเป็นสีขาวขุ่น ตอนนี้ได้แล้วนะครับ วิธีสังเกตว่าได้แล้วนะครับ ตอนแรกที่เราวางกุนเชียงลงในกระทะนะครับ เขาจะจมอยู่ก้นกระทะแบบนี้นะครับ นี่ จากนั้นเราก็ต้มไปจนเขาลอยขึ้นมาแบบนี้ครับก็จับเวลาเลยครับสองนาทีครับ หลังจากที่เขาลอยขึ้นมา เราก็ตักขึ้นเลยครับ รอให้เขาแห้งสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ค่อยเอาไปทอดครับ กุนเชียงก็เย็นแล้วนะครับ ผมก็จะทอดให้ดูนะครับ นี่ครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ เปลวไฟประมาณหนึ่งเซนติเมตรขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอาลงเลย ผมจะทอดแบบชิ้นให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นไส้หมูจริงนะครับ เราไม่ต้องต้มก็ได้นะครับ แค่เอาส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันไปเสียบเสียบแทงแทงนะครับ เนื้อหมูกับไส้หมูจะสุกพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้เทียมแบบนี้ ถ้าเราลงไปทอดเลยนะครับ ไส้เทียมจะแตกนะครับอ่ะตอนนี้ตัวที่ผมหั่นนะครับ ก็สุกแล้วนะครับอ่ะที่ผมทำให้ดูแบบนี้นะครับ เพื่อจะชี้แจงว่าถ้าเราต้มแล้วนะครับ เวลาทอดออกมาก็จะเป็นชิ้นสวยงามแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้มเอาลงไปทอดเลยนะครับกุนเชียงจะบิดจะงอนะครับ ไม่สวยงามแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ถ้าเราทำถูกวิธีนะครับ กุนเชียงของเราจะน่าทานแบบนี้ครับผม หรือว่าท่านใดนะครับ ต้มไว้เสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำเยอะๆแบบนี้ก็ได้ แต่ที่ผมทำเยอะแบบนี้นะครับ ผมเตรียมไว้ทำอาหารเช้านะครับ ใส่โจ๊ก ใส่ข้าวต้ม หรือว่าไข่กระทะนะครับ อร่อย สีสันสวยงาม